สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติยานินอ้วน คณะพยาบาลศาสตร์ สาขาวิชาพยาบาลศาสตร์บัณฑิต รหัสนิสิต หก สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 เก้า ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์คอมพิวเตอร์คือ RAM RAM หรือ Random Access Memory เป็นหน่วยความจำหลัก แต่ไม่ถาวร ซึ่งจะต้องมีไฟมาหล่อเลี้ยงอุปกรณ์ตลอดในการทำงานค่ะ โดยถ้าเกิดไฟกระพริบหรือดับ ข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้ในหน่วยความจำจะหายไปค่ะ หลักการทำงานคร่าวๆของแรมนั้น เริ่มต้นที่รับข้อมูลจากผู้ใช้ผ่านอุปกรณ์ Input จากนั้นก็จะส่งข้อมูลไปยัง ซี พี ยู ในการประมวลผล เมื่อ ซี พี ยู ประมวลผลเสร็จแล้ว แรมจะรับข้อมูลที่ได้รับการประมวลผลแล้วออกไปยังอุปกรณ์ Output ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ